สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะทำไก่ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันพร้อมน้ำจิ้มรสแซ่บ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ มีไก่ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำมันงา เกลือ น้ำตาล เราจะทำการบั้งเนื้อไก่นะครับ บั้งเพื่อ จะได้ ส่วนผสมต้อง ซอสปรุงรสอะไรพวกนี้มันจะได้เข้าไปในเนื้อได้เนื้อไก่ได้นะครับ นี่นะครับบั้งออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะทำการหมักไก่นะครับ ใส่น้ำมันงาเลยนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ เราจะขยำให้เข้ากันนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากัน เราจะแรปนะครับ ก่อนใส่ตู้เย็นเราต้องแรปให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ดูและเรียบร้อยขึ้นนะครับ เราควรทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 15 นาทีนะครับ ต่อไปเราจะเอาไป ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เราจะนำไก่ใส่ลงไปในกระดาษรองอบนะครับ เราจะใช้ อุณหภูมิที่ 180 นะครับ นี่นะครับ ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ เราจะดึงออกมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะคีบไก่นะครับ ใส่จานนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะทำการหั่นไก่นะครับ ให้ดูนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไก่สุกนะครับ ต่อมาเราจะทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ผักชีฝรั่ง น้ำปลา พริกป่น น้ำตาลปี๊บ มะนาว หอมแดง เราจะทำการหั่นผักชีฝรั่งก่อนนะครับ นี่นะครับ ผักชีฝรั่งเราหั่นแล้วจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะหั่นหอมแดงนะครับ หั่นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับเราหั่นหอมแดงแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการหั่นมะนาวนะครับ ฝานให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับมะนาวนะครับ เป็นชิ้นๆลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับพริกป่นเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ เราจะคนให้เข้ากันนะครับ บี้น้ำตาลให้ละลายนะครับ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะบีบมะนาวลงไปเลย ใส่ตามความชอบนะครับ เปรี้ยวขนาดไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วใส่หอมแดงนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ สุดท้ายนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อวิทย์ confirm ว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ